เกิดมาเป็น
ครับมื้อนี้กลับมาเด้อครับเมนูลาบปูเด้อบัดนี้เด้อ เบิ่งครับแม่ครัวของเฮา
เป็นแบบอีก
หลางคนก็ย่านบาป
ย่านบาปเลยอย่าให้บาปเลย
นั่นแหละ เห็นบ่เบิ่งจับเบิ่งจับ
กีฬาบักลาเอ้ย
เฮ็ดคือเนาะ
วิ
เรื่องการไหนอีหยัง
จะมีวิธีเฮ็ดลาบปูนะครับ แกะแล้วมาตำตำเราก็ไปอูก่อน ไปกองกันเลยเนาะ
เอาไปอู
อูเลยต้องกองบ่
เอาไปอูเหรอต้องเอาไปลาบ
เอาบ่กองบ่
ก็ตำก่อน
กะกวางส้มถีบตำเนี่ย
เดี๋ยวต้องไปอู นี่มันวิธีแกะ
เพื่อสิได้กินได้วิธีไหน
ก็จะได้กินได้ครับนี่
น้ำโป่งหัน
หลายขั้นตอน
อาหารนี่เมนูนี่ผู้ใดได้กินนับว่าหายก็สวรรค์สันเจ็ดเลยนี่
โอ้
หากินบ่ได้ง่ายๆนะครับ แล้วเรากรุงเทพก็บ่ได้กินเด้อคนอยู่เมืองนอกเมืองนาอยู่ไอ้กรุงเทพกรุงไทย
อันนั้นอีหยังก็ไปซื้อบักบวบมาใส่นะ
อ้อมปู
อันนั้นออมตน
แซ่บแซ่บด้วยกัน
ออมอู นี่ครับเดี๋ยวเราจะมาตำนะครับ
เอา อุ้ยอย่าเว่าแม่
ต้องเอา
เอาขันเท่าบ่เฮ็ดเท่ากับบ่ได้กิน
มันเป็นอย่างดอก
เกิดมาเพื่อเป็นอาหารมนุษย์ มื้ออื่นสิใส่บาตรให้
สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลาย ตำนะครับตำนะครับเยาะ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  หลายๆกันจังมาตำนะครับ
คันปูแม่มันจังอันนี้
ปูแม่มันปูเถิกปูคอยมัน มันคือกันล่ะ ไปไหนไปจับปูไอ้หอมไอ้หอมมาจองก้ามสองก้ามนะ มัน
เอาสู้เบิดแล้วยังเดี๋ยวเนี่ย
นี่ดิเรื่องเหลืองไง
ขูดออกมาได้เลยนี่กระดอง
เอาอีหลีไหม
อุ้ยอยู่น้ำยาเดียวเนี่ยเฮ็ดเบิดดิอ่านเดี๋ยวบ่เคยเห็นก็กิน
อุ้ยกูก็ต้องถาม
นี่มันสีแก้วจากกระดองนะครับแล้วค่อยแกะออกไป
ตำทั้งกระดองได้ไหม ย่างบ่ได้แล้วเนาะ
เป็นยังคือ
มันกับมันต้องขวดแล้วมันออกแต่มันบ่เบิด
ต้องตำนั่นกระดองเลยบ่ได้เนาะ เป็นอย่างนี้ เขาก็กองอยู่บ่นั่นติ
หวงอยู่มันออกบ่เบิดเด้
โอ้มันอยู่ข้างในนะ
ต้องเอาขวดเอาน้ำมันออก เขาจะว่าเฮ็ดจังซี่นะ ได้ยินล้าว่าได้ยินล้าได้มา แล้วก็มาตำ การมันงานไปเตาพอดีถ้าเฮ็ดใส่ติดอีตุไว้ เท่านั้น นี่อย่าว่าคือฉี่เด้อ
แม่อีหยังก็ฉี่แต่อยู่ในถ้วยเลย
สารนังจะได้ละ
ให้ปากกา
มันก็คือ ยามนี้มันบ่มีแมมนี่เนาะ
เป็นอาหารอีสานนะครับเนาะอาหารกินยากครับผม
แซ่บอยู่จังได๋
เดี๋ยวจะถ่ายให้เบิ่งทีละขั้นตอนเด้อครับเด้อ
เอาเบิ่งแน่จ้าเนี่ยถอดออกยังบ่ทันได้ตาย
อันนี้นี่กล้ามมันนี่กล้ามนะครับ นี่คือกล้ามปูนะครับ
ปูนาค่ะไม่ใช่ปูทะเล
ปู
ปูนาคาเกนะครับมีกล้ามเนี่ย
มันก็หลายค่ะ
ไปจีในไฟนะครับเนาะโอ้ยนี่เนื้อทั้งนั้นนะครับเนื้อล้วนๆ เอากล้ามมันเข้าตำบ่นี่
บ่กล้ามมันอยู่เสียหัวมันอีหอม
บ่ เอาให้เด็กหน่อย
ให้หอมบ่ ให้หอมจองตั้งแต่เห็นตัวยางก็มันจองไว้ก่อนนะ
อยากไปใส่อยู่มันเป็นปลาไหล
ไปบ่
ไป
ไปที่ละมื้อแลงเขาสิย่าง
อยู่อันแม่น้ำของน้าไม่หน่อยแม่
เอาไฟฉายพยามันไว้
ไปที่ละพี่เอไปซัก
ของเราชาร์จไปแล้ว
ต้องใส่ต้องซื้อถุงมือ
แม่ บ่ได้บ่
บ่ซื้อแล้วถุงมือหอยพอกคุบเลยเหรอ
อยู่เสสองเดียวไปน้ำห่วยบ่
บ่ หน้าไม่น้อยนี่เด้บ่หน้าไม่น้อยน้ำ
มื้อแลงอย่าพากันไปไต่อีกเนาะครับเนาะไปไต่มาตื้มกันพอได้นะครับ เป็นการหาอยู่หากินไปนะครับตามภาษาบ้านเฮา นี่แหละครับมื้อแลงนี่คือนายพรานเด้อครับเนี่ยนี่สองคนสองพี่น้องนี่ก็จะไปไต่น้ำกันนะครับ จะพากันไปอีกแม่บ้านผมอีกผู้หนึง ก็จะไปแล้วก็พอผู้อีกผู้หนึงนะครับ ไปน้ำกันไปซอยกันไต่นะครับจังสิได้ เพราะสั่นจะบ่ค่อยได้ เพิ่นจะฮู้จักนะครับ ว่าไปไต่หม่องใดได้หม่องใดบ่ได้ นี่นะครับ มื้อแลงค่อยชมครับเดี๋ยวจะไปไลฟ์สดให้เบิ่งตอนไปหาจับปูตอนขึ้นนะครับซึ่งภาคอีสานก็เรียกว่าไปไต่ปูนะครับ ไปส่องปูไปไต่ปูแล้วนะครับ นี่ครับ ตำนี่ครับต้องตำทั้งสี่นะครับเอามาแล้วก็ต้องมาตำทั้งสี่แล้วครับตำจนละเอียดนะครับละเอียดเข้ากับไปใส่น้ำอีกทีนึงผสมน้ำแล้วกรองมาแล้วก็มาอูดีๆครับยังคอยจะลาบได้ นะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ พอเฮ็ดไป นี่ครับตำทั้งหมดนี่จะแกะหมดเลยครับต้องแกะให้หมดนะครับ ลาบได้โอ้จะได้หลายอยู่ครับหมดนี่หลายอยู่ครับ เดี๋ยวมื้อแลงไป เอามา ไปไต่เอามาอูอีกนะครับเอามาไม่เอามาอูเอามาออมนะครับมื้อแลงจะไปเอาไต่แล้วมาออมของอีกวันหนึ่ง นะมื้อนี้กินลาบมื้อต่อไปกิน ครับผมจะมาถึงขั้นตอนเนาะเนาะนะครับ
ออมปู จะกรองนะครับ
นี่ครับเห็นว่านี่ตำแล้วก็ประมาณนี้นะครับนี่
นี่ก็จะกรอง
ที่นี่จะทำการกรองนะครับ นี่เห็นว่าก็จะกรอง
นะ เห็นอยู่
นะครับเห็นว่าโกเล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 
จะกรองนี่ก็จะกรองนะครับหลังจากเข้าแกะเข้าตำแล้วก็มากรองเอานะครับ
ใส่น้ำนะครับผสมน้ำเสร็จแล้วเขาก็เทลงกรองครับที่นี่ว่า เทลงกรองนะครับ นี่เป็นขั้นตอนกรอง นี่ครับค่อยๆเฮ็ดไป ค่อยค่อยกรองไปเลยนะครับกรองเสร็จแล้วเราก็ไปตั้งไฟนะครับเดี๋ยวจะถ่ายเบื้องทีละขั้นตอน นี่ครับค่อยๆกรองเอาแต่น้ำ อย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็กรองเอาน้ำเสร็จแล้วเราก็มา ตำอีกรอบนึงด้วยครับนี่เห็นไหม บีบ นี่ ครับก็อยู่ประมาณนี้นะครับค่อยๆเฮ็ดไปนะครับใจร้อนบ่ได้ครับลาบปูนี่ค่อยๆเฮ็ดหลายขั้นตอน ยังว่าได้กินอาจารย์เขาจะว่าของแซ่บบ่ครับ <coughs> นี่นะครับแม่บ้านก็ค่อยกดลง พอน้ำมันแห้งแล้วเราก็ เอามาใส่เตรียมตัวตำอีกนะครับตำยอใส่น้ำอีกแล้วมาเทกรองอีกรอบหนึ่งก็เป็นว่าจบสิ้นนะครับ การกรองมีสองขั้นตอนนี้นะครับ ประมาณนี้นะครับ นี่ กรองเสร็จแล้วเราก็จะเอาไปใส่หม้อตั้งไฟนะครับนี่ผสมน้ำลงไปนะครับน้ำนี่เป็นน้ำสะอาดด้วยครับ น้ำสะอาดน้ำกรองอย่างดี คนๆให้มันคนเข้ากัน ทีนี้เราก็ไปกรองก็ ยังว่าจะได้กินเนี่ยยอมรับว่าเป็นอาหารที่หลายขั้นตอนนะครับบ่คือผัดกะเพราผัดหยัง หั่นหมูตั้งน้ำมันขึ้นใส่จวดจวดรสง่าย ของเลยเตรียมตัวไว้ตำอีกนะครับตำอีกรอบนึง กากที่เขากรองมาท่านหมดนะครับเพราะว่ามันเขายังตกค้างอยู่หลายนะครับ มีอีกหลาย นี่ก็เป็นวิธีการเฮ็ด ลาบปูนะครับบ่อนว่าจะได้กินง่ายๆนะ เห็นนะครับประมาณนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวจะทำให้เบิ่งเป็นทีละขั้นตอนนะครับ ตำเสร็จแล้วเราใส่น้ำแล้วก็ใส่น้ำผู้เล่แล้วเราก็ เอาลงไปกรองอีกทีนึงก็เป็นว่าจบสิ้นกากนี้ก็ทิ้งไปเลย นี่ ค่อยๆเฮ็ดใจเย็นนะโอเคทีนี้เราก็มาตักลงมาเนี่ย นี่ มาตัก เรียบร้อยนะครับ ตักใส่กระชอนครับที่กรองนะครับที่กรอง <coughs> นี่ ก็ประมาณนี้ นะครับ ของแซ่บก็ต้องใจเย็นรอจังหน่อยนะครับเอิ้นว่าของแซ่บ ผมถ่ายมาบ่ได้ลัดขั้นตอนนะครับบ่ได้ speed บ่ได้หยังครับถ่ายให้ตามดูตาม step ให้เบิ่งไปเรื่อยๆ นี่ครับ นี่กากนี่ก็ถิ่มเลยนะครับ นี่เขาก็ถิ่มเลย เพราะบ่ได้ใส่แล้ว นี่ครับขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่ให้การรับชม เลยมาคอยเป็นกำลังใจให้อยู่ตลอดนะครับ ถ้าคลิป มีประโยชน์ก็ กดไลค์กด Subscribe นั่นแหละครับหรือว่าแชร์ออกไปนะครับนี่ครับนี่คือขั้นตอน นี่ก็คืออูแล้วนะครับมาตั้งไฟนะครับตั้งไฟนอนแต่ว่าต้องค่อยคนไปเรื่อยนะครับ ค่อยคนไปเรื่อยคนไปเรื่อยครับ ทั้งสี่แหละครับถ้าว่าคนก็จะติดหม้อนะครับเดี๋ยวผมก็จะไปถ่ายตอนที่ว่าปรุงเครื่องหรือว่าเซฟเรียบร้อยแล้วครับที่พร้อมรับประทานแล้วนะครับพร้อมกิน ได้นะครับผมก็จะมาภาพนี้ผมจะตักไปนะครับแต่ว่ากับคนหน่อยจักหน่อย ผมก็จะตักไป นี่ครับคนว่าคนอย่างสี่ครับใหญ่ใหม่นะครับอย่าให้ติดหม้อ นะครับคือกะทิแหละครับ เพราะว่าเป็นมันปูนะครับ นี่คนคนคนยงสีครับจนเดือดจนได้ทีนะครับเดือดผมเลยครับจนให้แข็งนะครับ ตั้งที่กินได้นะครับเอามาปรุงเครื่องอีกทีนึง เนี่ย ปรุงเครื่องตามใจชอบนะครับก็จะมีพริกป่นมีหยัง ปรุงแบบสไตล์เฮาแหละครับมักรสใดก็ปรุงรสนั่นแหละครับแซ่บ ครับหลังจากตำแล้วลาบปูเป็นจังซี่แหละครับผมนี่ก็แกงขี้เหล็กนะครับ เป็นจังซี่เด้อ
กับเขาอยู่
กับเขา นี่ครับตอนเนื่องมากนะครับเนาะนี่ก็คือลาบปู ลาบปูที่เฮ็ด
เอาจากตอน
นี่ครับปลาร้านะครับปลาร้าหรือบาทางอีสานเดินปลาแดกนะครับ
มาเด้อมากินข้าวนำกันเด้อ
กินข้าวน้ำกันเด้อวันนั้นยายว่านะครับเนาะ
ครับ
นี่ก็ผักครับนี่ผักกาดหินครับ
ไปปอก ปลูกเอง
ภาษาอีสานเอื่นผักกาดหินนะครับแต่ภาษานั่นก็เอื่นภาษายังครับผักกาดหินบ่ผมกลับมาน้ำกันครับ
กะคิ้ว
นี่ก็เป็นข้าวเหนียวเด้อครับเด้อ ขอบคุณทุกท่านทุกกำลังใจนะครับที่การรับชมสำหรับคลิปนี้ขอจบไปซ้ำนี้ก่อนนะครับเนาะขอบคุณมากๆครับมาแสบน้ำกันครับผมขอบคุณครับ